หลังจากคสช.ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ประกาศยุติบทบาทของคณะกรรมการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ นั่นทำให้ในส่วนของนักวิชาการรวมทั้งผู้นำศาสนาในพื้นที่ได้ออกมาแสดงความเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ
และก็ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเข้าใจและรู้จัก
อดีตรองประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดยะลาได้เปิดเผยถึงประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่ใช้มาตรา
สบตสมัยเริ่มเริ่มตั้งตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นั้น
สี่สิบสี่ ประกาศยุบคณะกรรมการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ทั้ง สี่สิบเก้า คน โดยมองว่ามีผลกระทบอย่างมากค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมาคณะกรรมการมีบทบาทในการให้คำปรึกษากับข้าราชการและเลขาธิการสอบต.ในการขับเคลื่อนการทำงานและความต้องการของประชาชนในการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ ซึ่งกรรมการทุกคนล้วนแต่ได้รับการเลือกจากประชาชน ซึ่งย่อมทราบปัญหาดีที่สุด
ผลกระทบมีมากเนื่องจากว่าที่ปรึกษานี่เขาเรียกเป็นผู้แนะแนวนโยบายในการทำงานในการติดตามในการประเมินผลของสบตว่าอะไรที่เป็นไปตามความต้องการของภาคชุมชนภาคประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหน่วยที่ปรึกษานี่ ได้มองเห็นความสำคัญของภาคประชาชนก็จะให้แนวทางในการบริหารจัดการสบตได้อย่างดีกว่าครับ
เที่ยวนี้เนี่ยเขาจะให้มีการสรรหาห้า
ขณะที่อดีตคณะกรรมการสอบต.ระบุว่าคำสั่งยุติบทบาทคณะกรรมการสอบต.นั้น
สี่สิบห้า แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อให้นายกต้องการห้า
มองว่าอาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาคณะกรรมการสอบต.มีบทบาทหน้าที่กว้างเกินไป
ให้ผู้ว่าเห็นชอบเนี่ยจังหวัดละสองคน ก็จากสี่สิบเก้าก็กลายเป็นตั้งมาหกสิบคนเนี่ย
ทางรัฐบาลจึงต้องการลดบทบาท
จะไว้อย่างไร มีคุณสมบัติอย่างไรไหมครับให้คำปรึกษานายกรัฐมนตรี
และจัดสรรหาบุคคลขึ้นมาทำหน้าที่เพียงให้คำปรึกษาเท่านั้น
และผู้เกี่ยวข้องในส่วนอื่นๆถ้าเขาปรึกษามานะ ถ้าเขาไม่ปรึกษาก็ไม่ต้องเมื่อก่อนเนี่ยมีหน้าที่สืบสวนสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็คงจะมี ข้อที่เห็นว่ามัน มากเกินไปนะครับหรือว่ามีบทบาทหน้าที่ที่มันเข้าไปก้าวล่วงกับหน่วยงานอื่นๆนะครับก็เลยปรับให้มันเล็กลง นะตัวของสภาไม่เล็กแต่บทบาทหน้าที่เล็กลง
ด้านนักวิชาการผู้นำศาสนาและประชาชนในพื้นที่จับตาการสรรหาคณะกรรมการสอบต.ชุดใหม่ของรัฐบาลว่าจะสามารถเข้ามาให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มากน้อยเพียงใด